พี่ฟี่พี่ฟี่เนี่ยมีลูกค้าถามมาว่ามีแต่รถครอบครัวไม่มีรถเอาไว้ใช้งานหน่อยเหรอพี่
นี่เลยค่ะ แนะนำเลยสำหรับไทรทันกระบะหัวเดี่ยวคันนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าเราเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะ และสำหรับคันนี้นะคะเขาเป็นสีเทาดำราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย แต่ว่าลูกค้าได้ชุดแต่งไปทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ จุดแรกเลยนะคะ จะพาลูกค้าไปชมก่อนเลยสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวโลโก้มิตซูบิชิของเรานะคะ อันนี้ลูกค้าของเราเลือกเป็นสีแดงโดดเด่นมากๆเลย หรือลูกค้าอยากติดเป็นสีโครเมียมหรือสีดำก็ได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ เดิมๆนะคะ เราไม่มีไฟตัดหมอกเข้ามาเนาะแต่ตัวนี้นะคะ เราติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มค่ะ เพื่อเพิ่มแสงสว่างเวลาเดินทางตอนกลางคืนได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะหรือเวลาฝนตกด้วยนะคะ ตัวนี้เราทำการครอบไฟตัดหมอกให้กับลูกค้าด้วย อันนี้สำหรับด้านหน้านะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างค่ะ มาต่อกันในส่วนของด้านข้างนะคะ เรายังเพิ่มเติมมาในส่วนของบันไดข้างให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ซึ่งบันไดข้างตัวนี้นะคะ เป็นของ Outlander นะ ตัวเหล็กตัวนี้นะคะ มีขนาดแข็งแรงทนทานและรับน้ำหนักได้จริงค่ะ และเดี๋ยวนะคะ เราไปดูด้านบนกันต่อเลยสำหรับด้านบนนะคะ เรายังติดคิ้วกันศาสตร์ให้กับลูกค้าด้วย ซึ่งตัวนี้เป็นคิ้วกันศาสตร์แบบตรงรุ่นเลยนะคะ และยังเพิ่มเติมมาในส่วนของฟิล์มค่ะ ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกรับประกันให้ลูกค้าถึง เจ็ด ปีไปเลย และยังเพิ่มเติมมาในส่วนของเบ้ามือค่ะ ตัวนี้ก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อกันในส่วนของด้านหลังกันบ้างสำหรับด้านหลังนะคะ เรายังเพิ่มเติมมาในส่วนของตัวครอบฝาถังน้ำมันด้วย ตัวนี้ก็เพิ่มเติมไปให้เลยนะคะ ในส่วนของด้านบนค่ะ ด้านบนตัวนี้นะคะ เราติดตั้งเหล็กของ Outlander เช่นกัน ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้คอกเสมอเก่งนะ และอยากได้เหล็กที่แข็งแรงและทนทานนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะของ Outlander นะคะเขาจะมีห่วงให้กับลูกค้าด้วยไว้บรรทุกของนะคะ ซึ่งห่วงตัวนี้พิเศษยังไง พิเศษในส่วนนี้ก็คือว่าลูกค้าสามารถร้อยเชือกเข้าไปด้วยยึดของเข้ากับตัวรถได้นะคะทำให้ห่วงตรงนี้นะคะ สามารถยึดติดแน่นกับตัวรถไปได้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อค่ะ และในส่วนของด้านหลังนะคะเขายังมีโลโก้ Outlander ให้กับลูกค้าด้วยนะ สีแดงเด่นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คอกตัวนี้นะคะ ด้านหลังยังสามารถถอดได้ด้วยอ่าตรงแบบนี้เลย ถอดได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ เวลาเราบรรทุกของนะ ไม่เกะกะด้วยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายของตัวรถนะ เรายังมีข้อไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้นะคะ หรือว่าไม่อยากติดตั้งก็สามารถแจ้งเราได้ แต่ว่าติดแล้วก็จะทำให้รถดูเท่มากๆเลยเนาะ มันก็จะเข้ากันกับในส่วนของชุดแต่งอื่นๆของตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมาในส่วนของกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายเหล็กอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะมีห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และยังมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้กับลูกค้าเพื่อส่องสว่างในเวลากลางคืน และยังเพิ่มเติมหมุดลากจูงด้วยค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ หมุดลากจูงตัวนี้สามารถลากจูงได้จริงนะคะ รับน้ำหนักได้ดีมากๆเลย และอุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะ เรารับประกันชิ้นงานให้กับลูกค้าทุกชิ้นเลยค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ เราก็พร้อมดูแลค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจัดโปรดีๆให้กับลูกค้าดาวเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ อยู่จังหวัดไหนตรงไหนของประเทศไทยนี้นะคะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับเราได้ก่อนเลย กับเพจโปรปังทอฟฟี่เมย์ค่ะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกส สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ ได้เลยนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้าน และก็ยังมีบริการส่งมอบรถถึงบ้านด้วยนะคะ สุดท้ายก่อนจะจบคลิปนี้ไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ